อรุณสวัสดิ์ยามเช้า บ้านโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆ สบายๆ วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> เป็นวันหยุดเงียบเหงา ถนนหนทางเงียบกริบ <laughs> มีแค่รถจักรยานปั่นไปตลาด เสียงนก เสียงธรรมชาติ ก็เงียบลงไปเหมือนกันนะ <laughs> เจนเจนยังไม่เห็นน้องเจนเจน เจนเจนอยู่ไหนเอ่ย เจนเจนอยู่ไหนเอ่ย มาแล้ว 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 <laughs> วิ่งมาแล้ว เจนเจนวิ่งมาแล้ว มาวิ่งผ่าถนนมาทำไมลูก โอ้ <laughs> วิ่งมารับหลวงปู่ ดีใจ ดีใจเลย ดีใจ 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 โอ้ <laughs> ดีใจ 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 เป็นไร อุ้ย <laughs> วิ่งมาวิ่งไป มารับหลวงปู่ต่อ บอกหลวงปู่ไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ เร็ว เดินนำหน้าไปนู่นแล้ว ไม่รอหลวงปู่แล้ว <laughs> วิ่งไปนู่นแล้ว วันนี้กับเมื่อวานไม่เหมือนกัน เมื่อวานวันพระคนเยอะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด แล้วก็ไม่ใช่วันพระ เงียบเลย เงียบ ตลาดก็เงียบแล้ว จันจัน จันไม่รอหลวงปู่เลย <laughs> จันไม่รอหลวงปู่เลย เดินไปละ ถึงตลาดแล้ว หลวงปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ตลาดมีเสียงเพลงดัง <laughs> นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่รับชมคลิปของหลวงปู่ทุกๆ คลิป ทุกๆ เช้า ทุกๆ คลิปที่ผ่านมา และตลอดไป ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกการทุกคนทุกท่านเทอญ เอ้ย บุญหลวง บุญหลวงเป็นไรอีกแล้วลูก กินอาหารที่ลูกกินแล้ว กินแล้ว กินจุ๊บๆ ก็นั่งยืนกินไม่ไหว นั่งกินแล้ว หมอบกินแล้วนะ กูบอกกันเด้อ บอกกันนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ จันจัน จันกินข้าวแล้ว กินแล้ว จันกินแล้ว จันกินแล้ว จะไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ จันจัน จันจัน จันเดินไปส่งหลวงปู่เหรอ นะ เดินไปส่งหลวงปู่ ส่งหลวงปู่กลับวัด หลวงปู่กลับวัดละ วันนี้เงียบเหงา สถานการณ์ ยามเช้าวันหยุด <laughs> วันอาทิตย์ ก็จะเป็นเช่นนี้แหละ เงียบเหงา หยุดพักผ่อนหย่อนใจกันนะ เทศกาลใกล้ปีใหม่แล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครับก็ ขอ ยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านสาธุ แจงเข้าบ้านเลยลูกบ้านนี้นอนตรงนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> จะนอนตรงนี้ นอนบ้านที่ทำท่อ ตอนนี้หล่อท่อขึ้นมาใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะแล้ว ของเก่าก็ขายไปของใหม่ก็ผลิตขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เจนวางรถนะ รถมาแล้วนะเร็วๆรถมาแล้วเร็วๆเดินริมเดินริม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสาธุสาธุ